มาที่ข่าวนี้ดีกว่านะคะ รู้ไหมว่าลูกเนี่ยลูกเล็กๆเนี่ยนะคะก็เล่นปากกาสีแล้วก็กินเข้าไปกินปากกากินสีในปากกาเคมี
ค่ะ
น่ากลัวแม่
น่ากลัวมากจนต้องเข้า ICU เลยนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์ใช่
หืม
ใช
ไหมค่ะ
คือคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยเขาเอาเด็กไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนนะเป็นเด็กหญิงวัย5 ขวบที่อำเภอลำปลายมาศบุรีรัมย์นะกลับมาจากโรงเรียนก็พบว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยปากกาเมจิกเปื้อนทั้งตัวเลยพ่อแม่ก็พาไปอาบน้ำล้างตัวพอตกกลางดึกลูกสาวอาเจียนตัวร้อนมีไข้มีเสมหะอาการหนักชักเกร็งนำส่งโรงพยาบาลคุณหมอนำเข้าห้อง ICU นะคะ ถามไปถามมาถามจากคุณครูบอกว่าลูกสาวเนี่ยเผลอกัดปากกาเมจิก นะนี่แหละพ่อแม่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะ ทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการหละหลวมของโรงเรียนหรือเปล่าที่ดูแลเด็กไม่ดีในขณะเดียวกันผู้อำนวยการสำนักงานเขตการศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1ออกมาบอกนะบอกว่าเหตุเกิดบริเวณเหตุเกิดในกิจกรรมการวาดภาพระบายสี น้องได้นำเอาสีเมจิกมากัดแต่ครูได้ห้ามปรามทันทีที่เห็นแต่หลังจากนั้นเด็กก็ไม่มีอาการอะไร แต่ต่อมาคุณผู้ชม มันเกิด อย่างที่บอกกลับบ้านไปเกิดอาการก็คือป่วยหนักเลย
อืม
อืม
นะคะ ผู้ปกครองเนี่ยมาแจ้งว่าลูกกินสีเข้าไปทำให้ป่วยเข้าโรงพยาบาลทางผอ.โรงเรียนเนี่ยก็ตอนนี้ติดตามอาการแล้วก็สอบสวนสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอโทษทีนี้อย่างที่บอกละค่ะว่าแม่ เด็กเล็กเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นพิษอะไรเป็นภัยอะไรเป็นอันตรายเนาะ
เออกัดเล่น
ไม่แต่จริงๆอนุบาลก็ยัง5 ขวบก็ตอนรุ่นหนูอะก็ยังเป็นแค่สีไม้อะไรอย่างนี้นะหนูก็ยังไม่ควรเอามา
ก็นี่ไง ทีนี้เนี่ยทางผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์เนี่ยท่านก็แนะนำดีนะท่านบอกว่าสีเมจิกเนี่ยมันมีผลคุณผู้ชมเรื่องของ พิษที่มีการกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะส่งผลกับสมองแล้วก็ระบบทางเดินอาหาร มันมีสารละลายทำให้เกิดอาการอาเจียน ถ้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือต้องนอนตะแคง นะ
อ๋อ
ให้เสมหะแล้วก็อาหารเนี่ยมันไหลย้อนออกมา แต่อย่างที่บอกว่าเด็กเนี่ยคงกินไปเยอะ
คงกัดเล่นน่ะ
คงจะดูดอะไรอย่างเงี้ยมั้งหนูว่า
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นน่ะเขาถึงอย่างนี้คุณผู้ชมถ้าใครมีเด็กเล็กในบ้านเนี่ยเขาจะรู้ว่าอะไรเป็นพิษบ้างอุปกรณ์เด็กเนี่ยเชื่อไหมไม่อ้วนในตลาดเนี่ยเหมาะสำหรับการให้เด็ก เข้าไปเล่นเนี่ยที่ถูกต้องถูกอนามัยเนี่ยมีน้อยมากนะคะเขาถึงมีการเขียนไว้เสมอว่า
อืม
กรุณาให้พ้นมือเด็ก
ด้วยหรือของเล่นนี้เหมาะกับเด็กวัย3 ขวบถึง4 ขวบ 5 ขวบถึง7
อ่า
ขวบหรือ12 ขวบเป็นต้นไปอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่เนี่ยมันก็อย่างที่บอกว่าพอเป็นแบบนี้มันก็สุดวิสัยกับคุณครูนี่แหละเข้าใจคุณครูนะ
ค่ะ
คุณครูก็คนหนึ่งคงจะดูเด็กเยอะอะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีเคสแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะโรงเรียนทั่วประเทศไทยก็ต้องดูไว้เป็นตัวอย่างเลยว่านะคะอุปกรณ์ที่จะมาส่งเสริมศิลปะของเด็กจะต้องเลือกนะคะมันมีให้เลือกแต่ว่าอาจจะเกิดความหละหลวมจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ใช่ สมัยก่อนก็เคยมีข่าวว่าเด็ก
ต้องระวังด้วย
เขากินดินน้ำมันนะแม่
ใช่ดินน้ำมัน
ดินน้ำมันอย่างเงี้ยเขาถึงมีดินน้ำมันที่ทำมาจากแป้ง
หมึกปากกาลิควิดนี่สมัยก่อนน่ะที่ต้องกิน
กาวสมัยก่อนฉันยังเคยเลยเธอรู้ไหม
ยังลบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็กินนะตอนเด็กอ่ะ
ทำไมไม่เอากาวทำอะไร
สมัยก่อนเนี่ยจะพูดให้ฟัง คือเอากาวเนี่ยมันแข็งใช่ไหมเอากาวมากัดกัดอย่างเงี้ยเพื่อจะฉีกไอ้ตรงกาวอะ
แบะ
อ๋อ
กาวมันแปะออกมาเนี่ยปากข้างบนกับปากข้างล่างติดกัน
ใช่ไหม
<laughs> กาตาช้างเหรอ
กาวประมาณอย่างนั้นเลยไม่เอ่ยชื่ออันตรายมาก
อืม